ไกลลงมา บ่กินบ่ พอ
นะโตนะพวดเฮ้ยมะม่วงนะเฮ้ยเอาไว้
ปลาดำ คอยว่าปลาดำไปมื้ออื่นมาเสียจังได๋สิใส่สินพังพายพังพายนี่บ่เนาะไปวะ
มาดิพี่น้องสบายดีใส่เข็มก็ได้อยู่
ฮะเออ คือว่าเลยเนาะเฮ้ยเขาว่าไอ้พระธาตุนะเขา ใส่ส่งเนาะ ใส่ส่งก็ได้ แต่ว่าถอดเกิบเมียนอยู่นอกพี่นะ
เจดำมันมีงานมาดูทางเขา
ถอดเกิบเมียนอยู่นอก
เขาก็ได้เขาว่าก็บ่เป็นหยังเรามันบ่แม่นว่า
อืม
เอาแหละโน่มักม่วงก็มีอีก
ลืมอีกแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ถ้าเองเห็นมันไปยืนอยู่ในครัว
อืม
แต่ว่าหันหน้าไปหันหน้ามาก็ทราบว่ามันสิเอาหยังหั่นเด้
มันขึ้นบ่ออก
อืม
อย่างนี้
ไพ่นี่
ขึ้นบ่ออก
มันไปแทงกินแน่มาม่านะ
ไพ่
ใช้อันเล่มึงดูสิเอาผักกระเดามาหมัดพร
ยุ่งจริงนะ นี่เบิ้งฮะแคบวะนี่
อันนี้อันนี้ขันย่างแล้วย่างยกยกไปโล
แคบอยู่
บ่ อ้วนอ้วนนมบ่คือเสียเบิดบ่ บ่อ้วน อ้วนหลายแล้วบ่มีหอนนม
แล้วบาง ดังเคี้ยวๆนะคุณค่า
ไอจะเดือดดังเตะ ไอสามสี่เถื่อเมื่อคืน อย่าเฮ็ดลูก เล่นน้ำกันแพงอ้ายแม่ว่า ไผมันก็ตีหับเบิด
เห็น
เต้าใหญ่โลด
อืม เอาซ้ำนี้
เต้าใหญ่นะลูก
ลงนั่งมาดีๆเนี่ยเฮ้ย
มาตัดไปมึงจะมานะเธอก่อน
จุกออกไปมึงกันนะ
อืม ตัดเทียนบักกัน
อย่าไปไปหาประเทศพวยโน่
สร้างว่าบ่เฮ้ย
ไอ้โน่อย่าไป
เห็นอีแม่ก็น้อยว่าสร้างขึ้นราคาอีกแล้วว่าซะ
อืมสามสิบบาท
เออ
สบายดีพี่น้องว่าตัดผมนะสร้างขึ้นราคาอีกแล้วว่าซะ
สามสิบบาทเลย คุณน่ะ
แซวพัน
เพราะฉะนั้นที่ห้าซื้อมีตัดเองตัดเองดอก
เฮ้ยกับปากโส่งน้องบัวเฮ้ยเอ้ย
อืม
มาเบิดที่เบิดแดนเฮ้ยน้องแดงคุณก็
ลูกค้ามันหลาย
ภาษาเราได้สิมีทองหลายบาทเฮ้ยเอ้ย
มา
ปากช่องนะกะ
อืม
มาอยู่พี่นี่ ช่างในเมืองนะก็จะบ่มา
หมอตัดคักบ่ ดูต่อคณะจะมาสิใหญ่กระกระโดดแท้
น้องบัวน้องแดงมาตัดเอง
บ่แม่นว่าละเนาะ
อืม
ว่าสามสิบบาท
อืม
สองสอบเห็นก็ได้กวน
อะไรก็เลยแม่นแต่ว่าตัว
ไปเอานอนรอบนัด
เออ
แต่มันพอตัดงามอีกตามใจสร้างตามใจลูกค้า
เฮ้ยเงิน เฮ้ยเงินร้อยหนึ่งก็ไปตัดสามถึงอืม
ถูก มันเอาหมอใหญ่ไปละ
อ๋อผู้เขามักกินนี่นะชู
ใบมันกันนี่
หัวเนี่ยนี่
ดอกมันโนมากินไปไหน
ไปกินเด้อมันขม
นี่ทางพ่อน่ะสิโยนะ จะบ่เปลืองต่อ
<coughs> นี่มัดใหญ่ๆเลย ห้องมาแล้วเฮาก็แบ่งใส่ผักอันใส่ธงใส่ผักขาว
มือมือซินมันบ้านปันคอ งาม ขอเราพาพาขาวโล เอ๊ะไปจะกินมันพาเราไปจะกิน
เฟะ
ผักสะเดา
โอ้ย
เออเห็นอัน มือว่านคือมือชื่อนั่นอันเชียร์แม่มินี่หาแบะน้อย แบะน้อยบ่เห็นบ่ได้ยินมันห้องบ่
สองเถื่อแล้วนะหา
นางไปถามแม่ปะไก่
มันชนเลยมันสัว
แม่ปะไก่บ่ชวน
จนนี้เลย ถึงโซนวะ
คนมา
ต้นหมา
มาสัวเว้ย
มาสัวบ่เพ่เบะ
มันกินข้าวเช้ากันยังตัว
มันยานจ้ะ
โอ้ยคาไก่แต่ปีปะเปะกูทิพย์ในในตู้ ลืมไปไปเบิ่งไปอีหยังไปเบะเอาก็มาแกง
สี่ห้าไม่ตัวเลย
อีตุอีอีบวงน่ะป่นปลาทู
เอามาแกง
โอ้ย ปืนบ่ลงเด้
แห้งก็เป็นตะนะ
ก็แซ่บแต่ว่า
เต็ง <coughs> เต็งน่ะเจ้าก็มาค้ามสองสามคำ
เวียนไปกินหน่อยมาปนปลาทู
ให้ท่านปุ่นประตูกูเห็นนี่เลยกู กูปิ้งเลยกูมาตำปุ่น
เออกะปิหั้นแหล้ว
อืมปุ่นแห้งเอาได้กู
บ่แล้วมันบ่ได้ป่นแห้งแล้วนี่
ปลานิ่นกับป่นแซ่บเด้อ
ป่นใส่น้ำ
ต้มน้ำปลาแดกเฮ้ยตำ
อันนี้บ่เฮย
เออ
บ่เคย
เอาขายของนะ
บ่เคยปุ่นจะเหือนะ
อ๋อมันโทรมาเฮ็ดมันมาจาก เดี๋ยวนะ ฮัลโหลนาง
ปาโทษที
แล้วแล้วพอดีอีเหี้ยมันกำลังสิดังไพ่เดี๋ยวนั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปส่ง
เฮ้ยมันกระโพโตนะเองกายมาแล้วเดี๋ยวเราเรียกกระเป๋าอุ้ยไหลซอย
ฮะ
เป็นตาหน้าไอ้กูจะบอกพูดบ่อยนะ
เฮ้ย
งามแท้
จะเป็นงามอะไรอะหรอ
โต๊ะอยู่ไสนี่น่ะ
ๆเฮ้ย
ป้านาว่ามันถี่ว่ามันสิบ่เป็นหมากเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้มันไปส่ง
มันก็เป็น
กกมันก็ยังเคี้ยวอุ้มทุ่มอยู่ของมึงน่ะ
เฮือน
อืม
บ่มันพอพุ่นขี้งัวเฮ้ยตัวละเอาพุ่นขี้งัวลงเลย
อืม
อืมบ่ได้ใส่ลายเฮ้ย
เลย
อะไรที่เฮ้ย มันคืองาม
บ่ได้ใส่ลายในตัว
มันคืองามแท้ๆของมึง
จักน้ำหัวมัน
มันดินงาม
มันดินงามบ่เฮ้ย
อันนั้นแหละบ่จักจะใส่อัน
อืม
เย้ยไปส่งเฮดให้ลูกค้าหน่อยเย้ย สี่สิบบาทบวบเอาบ่
บัวพ่อบ่ค่อยกินมันว่ะ
บวบชำคาญ
โอ้ยน้องจะเคยเห็นหมากน้อย
หัว
เวอร์
อะไรนี่นะ
เป็นตามบ่อยากแท้เนาะ
มาบวชแล้วซื้อสำคัญน่ะ ตาบ่อยากแท้มันเบิ่งโพ
อืม ไอ้หนูนี่เวอร์เกินเลย
ใหญ่กันแล้วมันบ่ได้เฒ่าเนาะ
เอาคำบ่เชื่อ ไปเบิ่งเนาะ
แค่บ่สู้
ก็จำค่าอัน
มาก่อน
แม่ใหญ่ดีใจบ่ได้เงินมาให้แม่ใหญ่วาน บ่
แม่แล้วเพิ่นให้แม่
ดีใจบ่แม่น่ะ ฮะ ได้เครื่องมาให้อีกดีใจเลยเนาะอืม
หมอกะหอบเมื่อตั้งแต่สามโมงได้ของประดำเอ้ย
อืม หมอจะให้เมื่อสะพายแม่หมอ
อืม
แม่หมอดีใจ
บอกกับพูดมาจากโลกบัดนี้
บอกให้มานอนอยู่พี่มันใกล้
นี่
ฮะ
ใกล้งานนะมานอนพี่เด้ออันนี้บอกไปตัดผมนะอันนี้
บ่
บ่โนเอากับพุ่นสิบ
บอก
เสียเงิน
โล
นั่นแหละกูจะอยากเหยียบอัน
ซื่อๆ
โน
พี่อ้ายมึงน่ะ
เอากับพุ่นสิบโลพอได้สิกินอิ่ม
เกียนเอาแต่นี่นี่สหบาท กูว่าเขาตัด
ฮะ
ตัดขึ้นมันร่อนว่ากูว่าก็เกียนเอาแต่
พอได้สิกินอิ่มกับพุ่นสิบโลน่ะ
เออ
ในตีนมันนี่แต่ละเทื่อละสหบาท
โอ้
มึงรู้นะ
กินแต่เฮา
อืมมึงนี่มึงเบิ่งนี่ก็คือ
อ้า
อืม
กันแล้วนี่เกียนเอาแต่ใน
น่านี่
เพน
ตีนมัน
เสียเงินกูซื่อๆโน่เฮ้ย
ถ่ายว่ากินแต่เฮา
สามสิบบาท
แค่ที่ก็สิให้มันเขาตัดออกในทางหน้ามันมันบาง
กูบอกอย่าให้มันตายให้มันฝึกศึกดู คือคนสวนนี่
ไอ้ตัวเองสิพาตัวไปหลอกดอกดำเอาไปปังนี่ตัวจะกินเรือนไหน เองบริยาน
คิดจักแซว
กูจะกินในทางขึ้นพี่ไอ้ตวนนะ
เงินแต่ง
เชื่อเลย
เงินแต่งเงินเสี่ยวกู
เออ
ไปรอกินข้าวบ่ทอดยามให้เขามารอกิน
เอาออกแน่อันนี้นะโอ๊ยเฮ้ยพอดีประมัดใจยังอันนี้นะบ่โอ้
บัดเฮาบัดบุญบ้านบัดบุญบ้านเจ้าของบ้านกูกูอยู่ไทยได้ตัวกูก็บ่ได้เปลืองหรอกว่ะ
เอา
ใช่บ่เดือนหา
เดี๋ยวหม้อได้ไปดำดำนะ
เงินเพิ่นน่ะดิ
เออหมอว่ามาโลดมาว่า ดีซอยกูเห็ดเด้อมาบอกเสี่ยวมาอีกเอาไก่เคยบอกเอาไก่บ้านเฮ้ย
บ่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  ถ้าเห็นแล้ว
เอาไก่บ้านเฮ้ยมาว่า
ไก่มันหลายอยู่เลย
อืม
จะเอาไก่แต่ว่า
เอาไก่เด้อบอกเออ
โอ้ยเย็นเด้หนาวเด้
ว่ามาบ่สายโต๊ะ
ไปในไปมืออื่นน่ะไปแต่เช้าเด้อเฮ้ยออกแต่เช้าเด้อเฮ้ย
เอาจะงงเลย
โอ้ยก็ออกแต่แจ้งพู้นแหละ
ตีสี่
นี่ขับรถซ่า
บ่เฮ้ยอีบ่วงน่ะมันไปอยู่ ไปกับพัวพุ่น
กับผัวบ่
ผัวบอกไปไผไปกับลูกสาว
แต่ว่าพัวก็สิไป
สู้เตรียมผ้าห่มบ่เด้อสู้หนังข้างหลังหั่น
กูขับรถซ่าเพื่อ
หนาว
สิฮอด
แต่ตะกี้ว่าอัน
เฮ้ยอย่าลืมเกิดไว้กูเลย
กับผัวจะ
บ่อยากกลับมาค่ำมา
หาเกิดให้กูเลยทำคู่ละร้อย
บ่อยากกลับมาค่ำมามืดหั้นเด้
หากว่าบักขุดบ่เคยเห็นบักขุดอยากไปเบิ่งหากว่า
ไปเห็น
ก็คือบ่ไป
เสียสละให้ลูกกับเมียไป
โอ้ยก็ไปเลาะจักสองชั่วโมงแล้วก็ข้ามมา
ตวน ผัวมันผัดบ่คือผัวมึงได้ อืม
แต่ที่ว่าอยากไปว่าแล้ว
ถ้าสิไปไสต้องได้เถียงกันก่อน
มันเที่ยงนี้พออีเมมาได้ก็กระจายกูอยากไป
เออ
ดืดๆไปแล้วนะ
อลี
เที่ยงกันหาสิแตกเนี่ยพวกมัน
ต้องมาสู่หลบกันก่อนก่อนสิได้ไปน่ะ ก่อนสิไปนำกันน่ะ
อืม
อืม
นี่มาจองนี่
บ่แม่นว่าสิบ่ไปบ่เฮ้ยเออก็พร้อมใจกันไป
ตวน
ไปก็ไปบ่
อืม
บ่เลย
ตวน
ป่าด
ว่าบ่
ทำคือพวกกูนะพวกกูไปเสียงไปใส่
ำ
อืม
เออ
เนี่ยไงล่ะเฮ้ยห้าง
มีแต่เมียนะ
สองสี่
เต้
ไปนะไปเลย
ห้าหกเจ็ดแปดแปดคนบ่
ห้างเต้น
เดียวกับกับผัว
เก้า สิบ
แม่สงสัยสิมันมีบุญวาสนานะลูกเอ้ย
แม่นะ
แม่ว่าเมื่อวานอืม
แม่นะ
อย่าไปว่าได้มืออื่นเถอะอีแม่เถื่อมือแรกอีแม่โผล่ลงมามืออื่นไปนำกันอีกได้ได
อืม
อ้าวไปอยู่กับลูกละซะ
อัน นางว่า
มีแต่ลูกเขยบ่
แม่ดองนาง
แม่แอน
อืม
แม่แม่แอน
แม่แย่น
เอ
นี่
คันแม่อยู่แม่ก็ซอยหยังเขาบ่ได้
อ
แม่น
แม่บ่จัก
อืม
โอ้ยอัน
อีแม่เอ้ยจะไปย่างตามกระจกเขาอีกเด้ออีแม่
เมื่อยน้ำแต่นั้น เมื่อยน้ำแต่พี่อ้ายบักผ่านนั่นแหละ แล่นหน้าแล่นหลังอยู่
อืม
พออยากว่าอีแม่คือบ่แล่นนำแหน่จ้ะ
แต่นั่นแหละนางซื้อบ่เป็น
อืมอีแม่ปฏิบัติตามอีแม่ปฏิบัติตามกระจก
มันจะได้ของกูเลือด
ไปโรงหมอนะคันเฮ็ดหยังบ่เป็นแหละแล้วโลด
อีแม่จะไปตามกระจกเขาได้อีแม่เห็นบ่เฮาไปอยู่เฮาบ่ได้ไปทางใดเด้อ
อะ ใบอันใบหับยาอะใบกวดเลือด
บ่ได้มีความหมาย
อืม ใบห่างยาห้องนะเด้อบ่เฮ้ย
คือมึงไปแหละตวน
เห็นบ่
สิมีความหมายหยัง
ห้องนะเด้อ
เต็ม
อืม
ห้องนี้เด้อ
แต่ไปอยู่ในห้องเต็มบ่ได้ไปทางใดเฮ้ย
ตอนบักเติ้ลน่ะกูน่ะจะปวดขา
เออ
อ้าวได้กับพ่อได้กับแม่ได้กับลูกนี่เนาะ
เออ
กูพันเมาฮะกับสุทันชั่ว
บ่ได้นอน
แล้วก็เต็มเตะ
บ่ได้นอนเมื่อคืน
บ่ได้นอนเมื่อคืนสามารถพาน้องไปโคตรลูก มันย่าง
เฮ้ยเฮาบ่ได้หิวนอนน้องเฮ้ยเฮา
มันเป็นใหญ่มั่งแน่บ่เฮ้ย ใหญ่มั่งพันบ่จัก
อยู่นอนนั่นแหละเองนี่ของเองไปเบิ่งหมอลำแล้วก็มานอน
ผัด ผัดหนาวได
บ่เห็นหอลาน
บีได้บักฮำนะผัด
โอ้ย ลานบ่ทันได้ใหญ่ซับไปปลาลาน
คือเองน่ะเขาออกมาเต้นโชว์ ซ้อมเถื่อก็ลงมาอะไร
โอ้นะ
ร้านบ่ทันได้ใหญ่บ่ทันได้เห็นร้านใหญ่ไปปลาลานแล้ว
ป้าเนี่ยว่าไม่เรียนแล้วก็
เออไม่กูเรียกมันตีแล้วอ่ะ ไม่กูเรียกให้ลูกเราอ่ะ
โอ้ลมแหงเลยเนาะ
อืมอะไรก็ไปปลาลานเลย
ว่าถ้าเมื่อจอบแล้วยังว่าสู้ปลามันเข้ามายังเนาะ
อืม
บักขี้ดื้อนะยังว่า
อย่ากินลายเลยเด้อเวลาละขี่
ไปเห็น
<coughs>
ตะวัน
กินยังสูง
ที่มังม่วงค่ะบ่ลูกผมบึ้มบึ้มอยู่
เฮ้ยไปกับตู้เสื้อผ้าเฮ้ย
อืมแบบโอ้
มา
ย
บอกวัดเนาะ
โอ้ยเอื่อยเหลนนำอยู่ท้องนอกนะ
เจดาว เศร้ามากนะมากล้วยข่อยนะในในในนี่นะ มันใส่หรือได้
มันมากินบ่สู
มันหิวมันหิวขาว
อืม
มันหิวข้าวบ่จัก
เมื่อวานเนี่ยก็ก่อนจะกินข้าวกินข้าวแรกแล้วมันก็โลด
คุณยายบอกว่าเดี๋ยวคุณยายจะฝาก อ่าเงินซื้อขนมนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อืม
อันนี้ลืมไม่ป้ากินน้ำหน่อยเด้อ
อืม
มันก็เสื่องนะของมัน
ฟังฟังป้าสิเว้านี่ สิไปเที่ยวก็พอเฮ็ดนี่สิชื่อหยังมาผากป้า
เอิน
ต้องมีแนวหนึ่งมาผากป้าบอกขนมกับแนวหนึ่งโลก
อืม <coughs>
บ่ได้คันมานี่ยิกแก้มขาดคันบ่มีแนวผากป้า
มึงเห็นมันเลยมันสิพองพอมันนี่ว่ะ
เออ
ปีที่แรก
เพิ่นเจ็บ
เจ็บ
เพิ่นเจ็บแฮง
อืม
เจกับซาเดมมันเข้าเขียวเลย
ไปโรงเรียนกะถืออาโมตีเจ้านั่นใส่มีแต่หมู่ผู้ชายนะตี
เออ
เพิ่นน่ะบ่สู้เพิ่น
เขาหืน
อื
บ่สู้ผู้ชาย
โอ้ยมันมีเขี้ยวเลย
มเพิ่น เพิ่นหีเขี้ยวเพิ่นสิตายญ้อนผู้ชาย
อืม สงสัยเพิ่นมักเขาอยู่
อืมเพิ่นมักเขา
<laughs>
มาเขาแล้วนี่อ้วน
เขาตี อืมเขา
เออ
น่าเขาบอกเลยยิ้ม
อืมเขาตีกันย่อมให้ตี
มักเขาคือแม่สอนบ่
ถอ
ผู้ชาย
อืมเขาตี
ไม้โน่
ตี
ก็ยอมให้ตีเอ้ย
อืม
เอาไปเนาะ
ตี
<coughs>
เดี๋ยวเบิดตัวนั้นก่อน
เฮาบ่ได้ยอม
เบิดตัวนั้นก่อนอย่างแท้
เขาตี
อืม อย่าลืมเด้อ
แม่นบ่บ่แม่นเขาตีแล้วประกอดเขาสิชื่อบ่จ๊ะ
ยินบ่ อืม อย่าลืมมาผ่าป้าเด้อแม่มาผ่าป้าเด้อมื้ออื่นเด้อ
น่าประกอดเขาสิชื่อแล้วนี่นะ
ป้าสิมาลาดกินได้บัดว่าล่ะ
ว่าตี้มื้ออื่นก็ลมหนาวนั่นนี่เนาะ
คันบ่ได้ให้ป้านี่ห่วย
เฮาบ่ได้แม่นคือหมู่เฮา
หมู่เจ้าน่ะเป็นเป็นอะไรซะเป็นคือพ่อเอื้อยนี่
บ่
เป็นอะไรซะหมู่เจ้าน่ะ
สมมุติอีโพ มันแล้ว มีคนมีคนหยอกมันมันมันย้านมันแล่น มันแล่นลงมาก่อนปกติ
เออ
ให้มาบ่ไปโรงเรียนแต่ละมื้อ
บอกเลยย่านเจ้ากันแน่น่ะแล้ว
อืมหายมาเขาตี
อืมเขาตี ผู้ชายตี
เดี๋ยวขอเห็นเจดาวขอสิทำเจดาวอยู่
อืม
ว่าเจ้าหมักไผ่
ผู้ชายตี นุ่เอามานุ่
ดูแขนขานะ
ถอกมา เอาตัวน้อยใส่ตัวใหญ่
ใหญ่มากมาเป็น ใหญ่มากก็มาเป็นแดนเซอร์กับซูเปอร์นี่นั่น
อืม
อืม
ถ้าอยู่อย่าไปนูนูเล็กหันตี้เจ้า
อืม
น้ำไผ่
มาแตะบุญบ้านนะก็เทศมึงหันสิเปิ้นนอนอยู่ทางเทิงนำกูน่ะ
บ้าน้ำพอ
ถึงมือเล็กนะ
ประเทศ
คนยังไม่ได้นอน
บู๊ย
ประเทศ
จนเฮือนสะเนือนบ่
เฮ้ย
น้ำข่อยนี่
เอา
อีเอื้อย
อย่าไป
อีเอื้อยว่าคุณอามันกลืนเลยเด้
<coughs> คนใหญ่เนาะ
ดูผู้นอนกับข้าเนี่ยโอ้
คนใหญ่คนอ้วน
ยใกล้จะมือ
ถ้าคุณ
ห่วย
ตลอดเนี่ย
นอนบ่ได้เฮ้ยเนาะ หนูเล็กเอ้ยป่ะ
เมื่อคืนนี่กูก็นอนบ่ได้คือกัน นี่มันกลนนี่ทั้งสองข้างมันนี่ คนปากเน่าเบิดสองคน นั่นแหละกะโหลดสี่สิบบาท
นางเอ็น
จากหลังได้แหละเขาอยู่สองหลังหะแหละ
ใครชู
เอ็น
ใครเป็นเอง
ลูกกระทุ่มมาอย่างนี้
อืมแม่มันนั่งเพราะว่าอยู่ในน่ะในนอกขณะ
อืม
นั่งในเตียงนั่นน่ะ
นั่นแหละจังหวะเยื่อยว่าล้างได้
อืม
อืมให้มันหล่ออีกท่านั่นแหละ
แม่มันนั่งในเตียงน่ะกูกลายมานั่น
เขาบ่ได้อยู่ดอกหลังตู้อันนี้นะคุณเขาอยู่หลังตัวนั้น
เขาอยู่สองอันนั่นแหละ
เออกับเบิ่นหากับหน้าโฮม
แม่มันนั่งเพราะว่าอยู่ในเตียงน่ะ
อยากเออเฮ้ยเจ๊ตวนยังได้เกือบส่วนหย่องซัว
บ่เกือบธรรมดานี่แหละเกือบที่ธรรมดาเฮานี่แหละ
สั่งเกิน บอกก็เลยสั่งประดามสื่น
ถือ
เกือบหย่องมาให้
โอ้หย่อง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  เกือบธรรมดาสามัญ
เกตตวน
อ้วนอ้วนอย่าลืมเด้ออ้วนเด้อฮะ
ตวน เสี่ยวตัวนี้ไปกรุงเทพเลยเฮ้ย
ใครเฮ้ย
อูไล่อูดี
โอ้นี่ เออก็บ่ว่าเฮ้ย
โอไรวัน
คือกูบ่มีเงินมีคำลูกไปหาก็บ่ได้
พ่อสิ
แต่มันว่าลูกไปนั่นไปได้เดือนแล้ว
อืมเอาเอาไอ้โน่อย่าเอาทิม
บ่เคยได้เงินฝากมามีแต่ย้ายแต่งานย้ายแต่งาน
มันไปลวกมันสิเถิน ไปเมียดในใจคือบิง
ไว้นะ
วาสนาเฮ้ย
อืม
บ่คือเยี่ยมนะ เยี่ยมแม่แต่ผาเงินแม่พอมัน
วาสนามึงเอ้ยไปทำงานกรุงเทพไปมึงว่าวรู้นะ
แล้วแต่ดวงไผดวงมันนะเฮ้ย
อืมเล่นบอกกูกับมึงนะตวน
เลาะอยู่นะเฮ้ย
ตวนกูจะ
ทำงานเงินเดือนถูก
กูจะว่าไอ้แท็กซี่มาว่าว่ากูว่ากูแจ้ง
เฮ้ย เงินเดือนสี่พันหาซื้อกินเองเฮ้ย
ความจับตัวนะเฮ้ย
อืม
กูเลยอยากหัว
ผีบ้าบ่
น้องเจ้าได้ไปแจ้งความจับสาร
มันใจร้ายนะ
กูเลยอยากตีปากมันโลดกันนี่
อืม อย่างความเจ้าพี่แม่มันหักหนี้ได้เพิ่นเอ้ย หนี้เพิ่นจะออกประหลัดเอาเงินกูน่ะ
บ่บ่มันหัวสู้น่ะบ่เป็นหนังสือ